สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นหนังแอนิเมชันภาษาสเปนเรื่องแรกที่ชิงออสการ์นะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Chico and Rita นะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยเฟอร์นันโด โทเรบานะครับ และก็เขียนบทโดยอิกนาซิโอ มาร์ติเนส เดอไพซอนนะครับ ออกฉายครั้งแรกไปในปี 2010 มีความยาวประมาณที่ 1 ชั่วโมง 34 นาที ไม่รู้ว่าคือเรทอะไร ประเภทแอนิเมชัน crime drama นะครับนั่นเอง เรื่องราวนะครับจะว่าด้วยเรื่องราวความรักระหว่างนักดนตรีชาวคิวบา 2 คนนะครับ คนแรกเนี่ยชื่อว่าชิโก้เขาเป็นนักเปียโนนะครับที่มีความฝันเป็นอย่างมาก ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าริต้าเป็นนักร้องนะครับที่มีเสียงอันไพเราะ โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นจดหมายรักต่อวงการดนตรีของประเทศคิวบาเลยทีเดียว ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Chico and Rita เนี่ยเป็นการ์ตูนแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมก็ชอบมากที่สุด ถ้าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันในฐานะการ์ตูนแอนิเมชันภาษาสเปน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Wolf House นะครับนั่นเอง แต่ทีก็ตาม Chico and Rita มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนแอนิเมชันที่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนแอนิเมชันที่มีความแบบละเมียดเรียบง่าย และมีความสวยเป็นอย่างมาก ซึ่งเหตุที่ทำไม Chico and Rita ถึงสวยขนาดนั้น ก็เพราะผมคิดว่าตัวผู้กำกับน่าจะใช้เทคนิคที่เรียกกันว่า rotoscoping จนทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Chico and Rita ออกมาสวยนะครับนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในเพลงที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเพลงลิลลี่ ซึ่งเพลงลิลลี่ถือว่าเป็นเพลงที่ไพเราะมากที่สุดเลยทีเดียว ซึ่ง Chico and Rita นะครับเป็นหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ที่ผมแนะนำให้ไปดูเป็นอย่างมาก โดยต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงไพเราะขนาดนั้นเนี่ย เพราะหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเข้าใจได้เลยว่า Chico and Rita เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ไม่เหมือนกับภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ โดยต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เป็นจดหมายรักให้กับวงการดนตรีของประเทศคิวบาเลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้หลังจากที่คิวบานะครับสร้างความสัมพันธ์ไมตรีกับโลกตะวันตก ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคิวบาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประเทศหนึ่งที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับที่ผมก็อยากไปเหมือนกันนั่นเอง พอๆเดียวกันกับสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะยิ่งกับพวกแบบฮาวายหรือปัวโตริโกอะไรพวกนี้นะครับ และคะแนนที่ผมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมจะให้คะแนนไปประมาณที่ 10 เต็ม 10 ไปแล้วกันนะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย